สวัสดีด้วยทุกท่านกรุณามานี้วันนี้มีงานประมูลที่ สหการประมูลเชียงใหม่หางดงนะครับผมใครสนใจจะประมูลรถนะก็มาได้นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับวันนี้ เดี๋ยวงานประมูลจะเริ่มประมาณ สิบเอ็ดโมงนะครับผม ลุงก็เข้าเวรเข้างานนะครับผม บอกได้เลยว่าวันนี้จะมีงานประมูลมอเตอร์ไซค์สองร้อยกว่าคันใครสนใจแวะเวียนมานะครับ ก็ขอบคุณนะเป็นมิตรภาพที่กำลังจิตและกำลังใจด้วยกันเลยกันเนาะ เอาว่าไปแล้วก็ยังไม่มีงานตอนนี้ ทำงานอยู่นะดูลูกค้าลูกค้าเพียบเลยไหม ลูกค้าด้วยดูรถลาออกด้วย อ่า แต่นะงานของเราคือของเรานะครับ นี่แหละคืองานที่เราต้องทำตอนนี้ลูกค้า เริ่มเยอะแล้วเห็นไหมครับรถลาเพียบเลยเห็นไหมครับอืม แล้วลูกค้ามาเพียบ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  เห็นไหมครับ งาน เราเยอะมากๆครับผม ก็เอา เพื่อความสนุกไปก่อนแล้วกันเนาะ คุยกันสักแป๊บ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  ขอต้อนรับสู่แชร์สดทุกท่านด้วยนะกันนะครับผม อาจินามาโตะนะครับอืมก็ช่วงนี้ถือศีลอดด้วยแล้วก็งานเยอะด้วยนะ เออเอ้หายไปเสร็จแล้ว โอเคเลยครับ พิมพ์ข้อมูลพิมพ์ข้อความพิมพ์ความขอได้นะน้องเอ๋ย ทำงานต้องระเบียบระเบียบระเบา ต้องเน้นแฟงแฟงไว้นะครับอืม ใครเข้ามาแล้วก็คุยกันได้แต่ใครไม่เข้าก็รีบๆเข้ามาซะ มาเป็นกำลังใจ นะครับผม โอเคขอทำงานต่อแล้วนะ อีสสุสสไซ นอนในเวทีการประมูลนะครับแต่ว่ายังไม่เริ่มงานนะ อีกสักประมาณสักประมาณสักประมาณ พลักใหญ่ๆนะพลักใหญ่ๆนั่นแหละ ประมาณสิบเอ็ดโมงงานประมูลจะเริ่มนะครับผม ก็ขอปิดไลฟ์ช่วงเท่านี้ก่อนนะครับผมบ๊ายบาย เพราะงานยังไม่เริ่ม